สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูเครื่อง RT นะครับ140นะครับนี่นะครับ ตัวนี้ จะเป็นรุ่น ซุปเปอร์วาลหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ หนาฝาหนานะครับนี่ ก็ <coughs> พี่ก็จะมาฟิตใหม่นะครับแล้วก็ไล่ข้างนะครับไล่ข้างแล้วก็ จะเปลี่ยนท่อ ID หนึ่งอันนะครับเป็นของ ID ช่างตะนะครับ ก็ตอนนี้ <coughs> ไม่รู้ว่ามันหลวมหรือเปล่านะเพราะว่าเดี๋ยวลองติดดูก่อนนะช่าง มาหมุนไม้น้อง เดี๋ยวลองดิ <coughs> หมุนได้แล้วจัง โอ้โห ถึงลงเหรอเอา
รอยต่อด้วยนะ
ไล่ถอดทิ้งหมดเลย สั่นเนาะเนี่ยแค่จับก็ยังกระเทือนเลยนะ เดี๋ยวว่าลมมันดังไง เดี๋ยวก็ถอดเปลี่ยนลูกปืนพัดลมด้วย อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่อยู่ที่ไหนกันนะพี่ อ๋อแพงดิน ก็เดี๋ยวจัดแล้วเหล็กคูณเนาะ โอเครู้เรื่องนะครับก็ทอยดีหนึ่งลูกใช่ไหมพี่ ไอดีหนึ่งลูก ทอยเสียยังไม่เอา <laughs> บอกมันดังเกินนะครับบอกเดี๋ยวเมียด่าเดี๋ยวไม่ได้ยินว่างั้น <laughs> โอเคครับผม นะครับตอนนี้ก็ รอเปลี่ยนลูกปืนนะครับลูกปืนเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ สำหรับเครื่องพี่เขานะครับ ก็ ตอนนี้ล้างแล้วนะครับอ่างนะครับ ก็เหลือประกอบแล้วก็ ลูกสูบก็ใช้เดิมๆนะครับ104เหมือนเดิมนะครับ วาล์วเดี๋ยวบดให้ใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะใส่ชุดสปริงด้วยนะครับ โอเคนะครับผม นะครับก็อันนี้ทอยดีช่างตะนะครับนี่ แล้วก็ชุดปลอกนะครับในชุดลูกปืนนะครับที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็สายพานพัดลมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้หม้อกรองอากาศ นะครับ ที่มันอาจจะเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างแล้วนะครับ อันนี้ตุ้มดามนะครับใส่แล้วเรียบร้อย โอเคโอลิง โอเคสปริงนะครับ ประมาณนี้ใส่เลย ไอ้ตรงนี้นี่ใส่เป็นลูกยางไหมพี่หรือใส่เหล็กอย่างเดิมอย่างนี้ แปะอย่างนี้ เนาะเดี๋ยวก็จะไปขาดเขาอีกนะครับ สร้างลูกยาง นี่เพิ่มลูกยางถังอีก4 ลูกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ใส่เนี่ยมันจะพาให้น็อตตัวล่างขาดเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ผมก็เดิมขาดแล้วไปผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตอีกประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยโอ้โหยังไม่มีจะเดินเลยน้องเลย น้ำมันเครื่องขึ้นดีป่ะ ลองควงดูดิขึ้นดีไหม โอ้แจ๋วไอ้โน้ตเด้ง พอ มา ตอนนี้น่าจะเป็นปั๊มเดิมๆนะครับยังไม่น่าคายนะครับดูแล้วนะครับ ควันมันน้อยลองดูดิ ไปอีก อีก อีก ไงร้อน แต่ผมว่ากำลังก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องก็เงียบดีนะครับ แต่จะมีแท่นๆมันดังหน่อยนะครับ
ปืนนะครับ ลูกปืนลูกปืน
อย่าเปิด นะครับเดินเบาได้นะครับ น้ำมันน้ำเติมหมดแล้วนะใช่ไหมน้อง ดูดิ โอเค โดยรวมก็โอเคนะครับ ควันก็พอดีนะครับไม่ถือว่าเยอะนะครับระดับนี้นะครับ เราเช็ครอยรั่วได้น้องนี่ไหนรู้เปล่า โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะดำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ โอเค